มันไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอกมันจะเกาะอย่างเดียว
เนี่ยถ้าไปดูของน้องแล้วก็
วันนี้มาดูเผือกที่
อย่างบอก
นครสวรรค์นะคะ เผือกสวยมากเลยค่ะ ใบเขียวสวยไม่เป็นโรคเลยค่ะ
อย่างนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ทำเผือกมาก็ยังไม่เคยเห็น
โอ้มันน่าสวยจริงๆเลยอะ
โอ้โหถ้าไปดูของน้องแล้วก็
ตรงนี้กี่ไร่คะเนี่ย
3 ไร่ 2 งาน
สวยมากเลยอะ ดูสิ สวยจริงๆน้องเฟรมหนูเอาขวดน้ำมาตั้งโคนต้นให้แม่สิ
เหมือนกัน
ดูใบสวยจริงอะ เผือกนครสวรรค์นะคะ มาดูเผือกเพราะใกล้จะได้ขุดแล้วค่ะหูดูใบเบ้อเร่อเลย โอ้ใหญ่ เผือกใหญ่มาก ออกจากบ้านตี 3นะคะ มาถึงที่นี่7 โมงกว่าๆค่ะ สวยจริงๆ โอ้ ใหญ่มาก
ได้ยินครับว่าดีที่สุดในของ
เดิมก็
สวยมาก
เอาอีกไหมล่ะ
สวยจริงๆ เอาขวดน้ำมาตั้งโคนต้นทิ้ง
เอาคนใหญ่ๆ คนไหนดี
นี่ไงเนี่ยในข้างหน้าเนี่ย ดูสิ อันนี้ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเล็กไปเลยค่ะเนี่ย
ขวดน้ำ 1.5 ลิตร
ใหญ่มากเลยค่ะ
ไปร่วมกับเขาบอกไม่เอา
ขวดน้ำเล็กไปเลย ต้นสูงอะ
เอามาถ่ายรูปให้
อ๋อตัวเองไปยื นที่คนที่ต้นสิ
โอ้ยว่าจะให้ตัวเองยืน
จะดูว่ามันสูงกว่าหัวเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ ดูสิเนี่ยเผือกสูงกว่าหัวมากเลยค่ะ นี่
เนี่ยมันจะฉีดยายังไงตอนแรกก็ลากสายกันอยู่นะเข้าไม่ไหวแน่
สวยจริงๆเลยค่ะเนี่ย ดูสิเผือกสูงกว่าหัวเยอะแยะเลยค่ะ
ฉีดไม่ได้เลยก็ต้องจ้างโดนก็ต้องหมด 4 เที่ยวแล้วเนี่ย
ฝาร้อยหนูไม่เคยเอามาไม่ได้เอามาครับเนี่ย
เขาเตรียมจะฉีดยานะคะเนี่ย
เข้าใจ
อันนี้
เอาฝาตวงมาปะ วันเนี้ย
เอายาฉีดยาลงหัวมาให้ด้วยนะคะ
แล้วจะฉีดได้มาล้างผม4 เดือนเมื่อวานนี้
อันนี้4 เดือนใช่ไหมหูแต่เผือกสวยอะใหญ่
ผมจบที่วันที่29
ดูต้นนู้นสิ
ธันวาปลูกกันนะ3 วันปลูกอยู่3
ดูสิคะเนี่ย
วันเนี่ย
ต้นใหญ่จริงๆ น่าจะเป็นจัมโบ้หมดเลยเนี่ย ใหญ่มาก
มันโค่นลงมา มันก็หัวโต
ปาด
เราเข้าไปข้างใน
ใหญ่จริงๆ
เราเข้าไปข้างใน
นี่ขนาดใช้โดรนอยู่นะ
คนฉีดไม่ได้หรอกค่ะ ต้องใช้โดรนค่ะ
ไม่ไหวแล้ว ลุยไม่ไหว
ในนี้เจ้าของเผือกนะคะ เจ้าของเผือกค่ะ
เก่งมากเลย
เมื่อคืนดู
ทำเผือกเก่งมากเลยอ่ะ
อีกคลิปที่หนอนกินน่ะโอ้โหหมดแรงเลยบอก
ยังทำไม่เป็น
ค่ะ
จะได้ถึงตันหรือเปล่านะ4 ไร่อะเมื่อคืนนี้
อันนี้ อันนี้
นั่น
ดู
อันนี้คือ
เขาได้ไป2 ตันกว่า
เขาบอกว่าทำไม่เป็นเขาได้แค่นี้ไอ้คนแบบว่าทำเป็น
เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นเดี๋ยวขออีกสักทีอะ
อยู่นครสวรรค์นะคะ
ที่รู้แล้ว ว่าจะต้องฉีดยาตะเล็กเลยนี่มันเคี้ยงมันนะดิ
เขาบอกมีอีกแปลงหนึ่งใหญ่กว่านี้
ไปดูเดี๋ยวไปดูข้าง
หรือว่าดินแถวนี้ดี
อันนี้เผือก4 เดือนนะคะ
โอ้โห
เผือก4 เดือน
ข้างล่างก็อย่างนี้แน่เหมือนกัน
อันนี้เขาบอกว่าเขาทำไม่เป็นเขาได้ขนาดนี้
เสมอ
นี่ขนาดว่าทำไม่เป็นนะ
ที่บ้านเรา ที่บ้านเราทำเก่งแดง
ถ้าทำเป็นนะยิ่งอันนี้อีก
แถวเดียวเพราะว่าน้ำมันเส้นเดียว
ปา
สวยมากเลย เนาะ
แล้วเดี๋ยวพาไปดูของน้องสาวอีกทีไป
เหรอของน้องสาวสวยกว่านี้เหรอ
ทางล่างไปละ ทางล่างไปละ
สวยกว่านี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
นี่เขาบอกว่าทำไม่เป็นนะคะ
น้ำปึ๊กเลยเขาฉีดยา
ถ้าทำเป็นจะแค่ไหน
เอาเนี่ยอย่างนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เขาฉีดเก่ง แล้วยังบอกเอาละ
สวยจริงๆ ดูสิ
ตอนนี้เป็นครู
สูง
ผมแตะอะแกะเป็น3 เบอร์อะ
มันยาวๆหรือว่ามันกลม
กลมมั่งไอ้ยาวๆอย่างนี้เลยไม่มีมีแต่กลมๆกลมๆกับ
กลม มันติด
ลูกมันแข็งอะลูกผมเหลือผมขายเข้าไปอะ
ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ นี่จัมโบ้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่มีไซส์เลย
เนี่ยดูสิ
มีใหญ่กับจัมโบ้เล็กสุดก็ใหญ่
นี่มันจะมีอยู่แถวนี้แถวเดียวเนี่ยก็ใต้ต้นไม้นี่ใต้ต้นไม้ที่นี่ผมจะวางคู่ไว้เนี่ยมันไม่ขยับสักทีเนี่ย
เฮ้ย
ไม่วางคู่ไปเลยเนี่ย
ลืมที่จะรถเข้ามา
ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหยังไม่ได้เอาตังค์มาให้เจเลยเขาฝากไว้ไอ้นุเอามาป่ะ
เรื่องนะ
ไปเอามา เดี๋ยวเขามาจะได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปเองเลยแก
เอาลูกเผือกไปลงที่ไหนคะ
ที่บ้านเขา
ข้างล่าง
เขาไม่อยู่ใช่ไหม
มาดูข้างล่าง เขากำลังมารับ
เผือกใหญ่
เดี๋ยวจะให้เจ๊ไปดูของน้องสาวใหญ่กว่านี้
ของน้องสาวใหญ่กว่านี้เหรอ
ใหญ่กว่านี้
โอ้จัมโบ้ทั้งนั้น
เพราะว่าเขาฉีดยาดี
เนาะ ที่นี่ทำเผือกดีนะหรืออากาศมันให้
แต่ไม่ค่อยได้ฉีดยา
อากาศมันน่าจะให้
น้องสาวเมื่อ7 วันฉีดเลยอะ น้องสาวเมื่อ7 วันฉีด7 วันฉีดนะเพี้ยไฟยังหมดแล้วไม่แล้วนะ
ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งค่ะ เขาว่าใหญ่กว่านี้อีก สวัสดีค่ะ